กรรมคือตัวสี่ธาตุ หรือตัวสี่ธาตุที่มีวิญญาณไปปฏิติตัง ไปตั้งอาศัยซึ่งถูกเรียกว่าเจตนา พระองค์เชื่อมโยงไปสู่ ตัวบุคคลเลย ที่กำลังนั่งอยู่อย่างนี้ ที่กำลังคิดนึกเรื่องใดก็ตาม จำได้ไหมว่าพระองค์ตอนบอกคำว่าผืนนาเนี่ย ที่พระองค์บอกว่าภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว พระองค์จะใช้คำว่าปุนัพพวาพินิพพติ ปุนะแปลว่าซ้ำภวาภวะคือภพพิคือภัยที่น่ากลัว นิพพตินิพพตะแปลว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว โหติแปลว่าได้เป็น ปุนัพพวาพินิพพติโหติ ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว คำว่าปุนัพพวาพินิพพติ นำมาใช้ในตัวนี้อีกอันหนึ่ง คือพระสูตรที่พระองค์กำลังชี้ไปที่ตัวมนุษย์เลยแต่ละคนเนี่ย บอกภิกขุทั้งหลายถ้าบุคคลเนี่ยกำลังคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ การตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ใช้คำเดียวกันเป๊ะเลยคือใช้ ปุนัพพวาพินิพพติ โหติ นะภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นแล้วทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดก็ตาม เท่ากับว่าทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใด ภพใหม่เกิดตลอดเวลา ภพ จึงไม่ใช่แค่เราเปลี่ยนรูปร่างจากมนุษย์ไปเป็น เทวดาไปเป็นเดรัจฉานเปรตวิสัยแต่มันคือการที่ จิตของเราไปรับรู้อะไรภพใหม่เกิด เวลานั้น เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม ภพชาติจึงเกิดตลอดเวลาที่เรา ยังไม่ตาย ยังไม่กายสัพเพทาคือกายยังไม่แตกทำลาย วิญญาณไปปฏิทิตังไปตั้งตรงไหนเจตนาไปตั้งตรงไหนความปรารถนาไปตั้งตรงไหน ภพใหม่เกิดเรียบร้อยแล้ว ภพใหม่เกิดแล้ววิญญาณมีที่ตั้งแล้วนั่นคือกรรมเกิดขึ้นแล้ว พระองค์จึงบอกว่าผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม ผัสสะของอะไรผัสสะของวิญญาณไปตั้ง ในขันธ์ทั้งสี่ วิญญาณไปตั้งปั้งเนี่ยคือการกระทบคือผัสสะหรือสัมผัส พระองค์ปรับอุปมาอีกนิดหนึ่ง ค่อยๆตามดีๆ เมื่อกี้เมล็ดพืชกับผืนนา ตอนนี้จะเป็นแสงกระทบฉาก แสงกระทบฉาก คือการที่วิญญาณไปตั้ง ในผืนนาหรือการที่แสงไปตั้งบนฉาก เหมือนกัน พวกเราเห็นแสงสีเขียวตรงกระดาษไหม เห็น พระผู้มีพระภาคทรงอุปมาอย่างนี้ว่า เรือนหลังหนึ่ง มีหน้าต่างทางทิศตะวันออกหน้าต่างอยู่ตรงนี้มีฝาเรือนทางทิศตะวันตก สุริเย แสงแห่งดวงอาทิตย์นั้นส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออก พระองค์ถามสาวกว่า แสงแดดเนี่ย บาลีใช้คำว่ารัศมี รัศมีจะปรากฏณที่ไหน สาวกบอกว่าปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าค่ะ ถูกต้องไหมพอดวงอาทิตย์ส่องมาปุ๊บนี่เห็นนะ แสงแดดลอยแดดก็มาอยู่ที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกใช่ไหม พระผู้มีพระภาคบอกอีกว่า ภิกขุทั้งหลายถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะ ถ้าฝาเรือนไม่มี เมื่อฝาเรือนไม่มี แสงแห่งดวงอาทิตย์รัศมีจะไปปรากฏที่ไหน สาวกบอกว่าไปปรากฏที่ดินพระเจ้าข้า ใช่ไหม แล้วถ้าดินไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำพระเจ้าข้า เคยเห็นรอยแดดบนผิวน้ำไหม เคย พระองค์ถามต่อว่าแล้วถ้าน้ำไม่มีล่ะ สาวกบอกว่า อัปปติทิตังวิญญาณัง แสงแดดหรือรอยแดดย่อมไม่ปรากฏพระเจ้าข้า นั่นคือ วิญญาณไม่มีที่ตั้งอาศัยถ้าไม่มีอารมณ์มารองรับ รัศมีจะไม่ปรากฏถ้าไม่มีฉากมารอการกระทบ ถ้าอาตมาดึงเอากระดาษนี้ออกสีเขียวหายไปเห็นนะ เอากระดาษมาขวาง สีเขียวเกิดขึ้นสีเขียวเกิดขึ้นจากการกระทบของสองธาตุ ลำแสง สุริเย กับฉาก นะ ฉากมีฝาเรือนมีดินมีน้ำ ฝาเรือนบาลีใช้คำว่าพิติ ดินคือปฐวีน้ำคืออาโป ดังนั้นวิญญาณ จะปรากฏได้ ต้องมีการกระทบกันของสองธาตุ วิญญาณจึงไม่ใช่อะไรที่ล่องลอยเวียนว่ายตายเกิด พระพุทธเจ้าบอกเธอเข้าใจผิด เป็นความเห็นของสาติเกวัตบุตรว่า ข้าพระองค์ รู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่า วิญญาณนี้นั่นแหละที่แล่นไปท่องเที่ยวไป พระผู้มีพระภาคบอกว่าโมฆบุรุษ เห็นนะ เรากล่าววิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมาก เว้นจากเหตุปัจจัยแล้ววิญญาณมิได้มีมิใช่หรือ เหตุปัจจัยของวิญญาณคืออะไร เหตุปัจจัยการเกิดของวิญญาณคือนามรูป ดังนั้นสีเขียวจะมีได้ ต้องมีลำแสงมา องค์ประกอบของผัสสะหรือสัมผัสหนึ่งครั้งพระองค์จะบอกมีสาม หนึ่ง ลำแสงคือมโน สองฉากคือธัมมัง และสีเขียวเมื่อกระทบกันคือมโนวิญญาณ จากการรวมพระสูตร25พระสูตร เราสามารถได้คำตอบว่า จิต มโนวิญญาณนั้นคือสิ่งเดียวกันแต่เกิดกันคนละช่วงคนละขั้นตอน ช่วงเป็นลำแสงที่ยังไม่กระทบช่วงนี้พระองค์เรียกมโน พอกระทบแล้วเกิดกริยาที่รู้แจ้งพระองค์เรียกวิญญาณ และวิญญาณที่รู้อารมณ์ต่อเนื่องไปถูกเรียกว่าจิต เรียกว่าจิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน พระองค์ใช้การผูกติดบาลีใช้คำว่าสัญโยคะ แปลว่าผูกติดกับอารมณ์ ขณะที่ผูกติดกับอารมณ์นั้นเธอจะมีสาราคะ คือความพอใจอย่างแรงกล้า และนั่นคือเธอมีนันทิคือความเพลิน นันทิความเพลินนั้นคือ นันทิราคะ คือความพอใจอย่างแรงกล้านั่นเอง และนันทิราคะแปลว่าอุปาทาน ทุกครั้งที่จิตผูกติดกับอารมณ์ เท่ากับเธอพอใจในอารมณ์นั้น เท่ากับเธอมีอุปาทาน อุปาทานเท่ากับสังโยชน์ ขณะนั้นเธอมีสังโยชน์มีเครื่องผูก ให้ยึดติด อยู่กับธาตุนั้นๆแล้ว เห็นนะ ทุกอย่างจึงอยู่ในตัวเราหมดเลย นี่ แต่ถ้าบุคคลไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใด หรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์ไม่มีอยู่การตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มี เมื่อวิญญาณไม่ตั้งขึ้นเฉพาะแล้วไม่เจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มี เมื่อภพไม่มีก็เท่ากับกรรมก็ไม่มี เมื่อกรรมไม่มีผืนนาไม่มีก็ไม่มีอะไรไปสร้างภพ เมื่อภพไม่มีชาติก็ไม่มี เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้ว ดังนั้นเมื่อภพไม่มีชาติก็ไม่มี เมื่อชาติไม่มีชรามรณะก็ไม่มี เพราะสิ่งนี้เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นธรรมที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น ดังนั้น ถ้าเราท่องปฏิจจสมุปบาทได้ เราจะเข้าใจตรงนี้ทั้งหมด ปฏิจจสมุปบาทนั้นถูกขยายมาจากคำว่าปฏิจจสมุปปนธรรม ปฏิจจะคือเหตุสมุปปันคือเกิดธรรมคือธรรม เหตุเกิดของธรรมหรือธรรมที่เกิดแต่เหตุ ธรรมที่เกิดแต่เหตุนั้นมันมีหลักการอย่างไร พระองค์ตรัสไว้สี่บรรทัดเอง จำง่ายๆพระองค์บอกว่าเมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี ถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป บาลีก็คืออิมัสสมิงสติอิทังโหติคือเมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป พระองค์บอกว่า ใครใคร่ครวญสี่บรรทัดนี้แค่นี้บุคคลนั้นคือโสดาบัน โสดาบันจะใคร่ครวญว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิด เพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับ ขยายต่อมายะทิทังได้แก่อะไร อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาระปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปะปัจจยาสลายตนัง สลายตนะปัจจยาผัสโสไล่มาเกิดมาเรื่อยๆนี้มีนี้มีนี้เกิดนี้เกิดนี้นี้คือตัวนี้ไล่มาทีละตัว และสองตัวนี้พระองค์เรียกตัวนี้ว่า ธรรมอันเป็นเหตุ และเรียกตัวนี้ว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ล็อกเลยว่าธรรมนี้เกิดมาจากนี้เท่านั้นไม่ได้เกิดจากอย่างอื่น ดังนั้นเมื่อพระองค์ตรัสว่าผัสสะ เป็นเหตุเกิดของกรรม ดังนั้นกรรม จึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือผัสสะใช่ไหม แล้วเป็นผัสสะของคนอื่นหรือเปล่า ไม่ใช่ผัสสะของเราเอง ใช่ไหม เราเห็นสิ่งไม่ดีเราฟังสิ่งไม่ดีเกี่ยวข้องกับคนอื่นไหมไม่เกี่ยว คนอื่นไปเสพสิ่งไม่ดีก็ไม่เกี่ยวกับเราคนอื่นไปฆ่าคนมาเราเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว คนอื่นโมโหเพราะไปฟังเขานินทามาเกี่ยวกับเราไหมไม่เกี่ยว ผัสสะของใครคนนั้นได้ ดังนั้นผัสสะ เป็นเหตุเกิดของกรรม เราจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า กรรมไม่ได้เกิดจากผู้ใดบันดาล อริยบุคคลขั้นโสดาบันจะต้องเข้าใจว่า โสดาบัน รวมมาให้แล้ว52พระสูตร50กว่าพระสูตร โสดาบันจะต้องเข้าใจว่าอะไร กรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล ผู้อื่นบันดาล ทั้งตนเองและผู้อื่นหรือเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ อริยบุคคลขั้นโสดาบันจะเข้าใจว่ากรรมเกิดจากผัสสะ นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ ผัสสะของใครของบุคคลผู้ กำลังเข้าใจว่านี้คือเรา สัตว์ทั้งหลายกำลังสำคัญผิดว่า รูปเป็นตนตนเป็นรูป รูปมีในตนตนมีในรูปเวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนา เวทนามีในตนตนมีในเวทนาสัญญาเป็นตนตนเป็นสัญญาสัญญามีในตนตนมีในสัญญา สังขารเป็นตนตนเป็นสังขารสังขารมีในตนตนมีในสังขาร วิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณ นี้คือ อุปาทานความยึดมั่นอัตตวาทุปาทาน ความยึดมั่นในความเป็นตัวตนสี่แง่มุมในขันธ์ทั้งห้า สัตว์แปลว่าผู้ยึดติด กำลังมีฉันทะราคะนันทิตัณหา ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสตอบกับปราทะว่าเราเรียกผู้นั้นว่าสัตว์ แปลว่าผู้ยึดติด พวกเราทั้งหลายจึงถูกเรียกว่าสัตว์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  สัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ไม่ใช่วิญญาณแล่นไปท่องเที่ยวไป วิญญาณแล่นไปท่องเที่ยวไปไม่มีวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ผู้เวียนว่ายตายเกิดคือสัตว์ พระองค์จึงบอกเลยว่า เรา และพวกเธอทั้งหลาย ได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ เท่านั้นเอง สัตว์ทั้งหลายจึงเป็นผู้ที่แล่นไปท่องเที่ยวไป คติของสัตว์ทั้งหลายผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเปรียบเหมือน การซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศ บางคราวตกเอาโคนลงบางคราวตกเอาปลายลงบางคราวตกเอา ท่ามกลางลง คติของพวกเราจึงไม่มีความแน่นอน เราได้ทราบแล้วว่าเทวดาทั่วโลกธาตุตายแล้ว ตกนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย เท่าดินมหาปฐพี แล้วมนุษย์ล่ะ ตรัสเหมือนกันเลย พระองค์ก็เล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาเปรียบเทียบดินปลายเล็บกับดินมหาปฐพี บอกเลยว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้ว สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเดรัจฉานมีมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดใน นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ นี่คือความจริงที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสแล้วผิดไม่ได้ เมื่อคำนี้ออกจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาค พระสูตรนี้เป็นพระสูตรที่เราควรจะตระหนักว่า หลังการตายของพวกเรามีความเสี่ยงสูงมาก ในการที่จะไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย โยมคิดว่าโยมมีคุณงามความดีที่พอจะเป็นเศษดินปลายเล็บบ้างหรือไม่ ถ้าคิดไม่ออกโยมต้องอ่านคุณธรรมความเป็นโสดาบัน โยมต้องกลับมารู้พระสูตรเหล่านี้ เพื่อประกันตนเองว่าเรามีความดีในระดับที่เป็นผู้พ้นแล้วจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย อบายทุกติวินิบาต เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า เกิดอีกอย่างมากไม่เกิน7คราวไม่มีภพที่8ของโสดาบัน โสดาบันก็จะมี3กลุ่ม เทเวจะมนุสเสจะ เกิดในเทวดาบ้างมนุษย์บ้างไม่เกิน7คราว พวกโกลังโกละกลับมาสู่สกุลหรือตระกูลของมนุษย์เนี่ย 2-3 คราว พวกเอกพีชีกลับมาสู่ภพมนุษย์ครั้งเดียว พวกนี้คือพวกที่พระศาสดารับรองรับประกันว่า ไม่ต้องเกิดในนรกอีกแล้ว เรา เอาต่ำกว่าโสตาปัตติผลอีกนิดนึง ยังไม่ต้องถึงตินนางสัญโยชนานังปริคยาสามสังโยชน์ยังไม่ต้องเกลี้ยงก็ได้ โสตาปัตติผลนี่สามสังโยชน์เกลี้ยง เราเอาสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีก่อน เอาแค่สังโยชน์ข้อที่หนึ่งเกลี้ยง คือเป็นผู้มีความเชื่อน้อมจิตไป ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง บุคคลพวกนี้ จิตของเขาเข้าสู่สัมมตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง เข้าสู่ภูมิแห่งสัพบุรุษ ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยได้ และไม่ใช่ฐานะที่ จะกระทำกาละ คือตาย ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล โยมมีคุณสมบัติแค่นี้ อย่างไรก็ตามก่อนตายต้องได้ โสตาปัตติผล